นิทานเบื้องต้น เดิมมีกษัตริย์ชาวโยนกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเจ้ามิลินท์ เสวยราชสมบัติอยู่ในสาคลราชธานี พระองค์มีปรีชาเฉลียวฉลาดว่องไว สามารถทรงทราบเหตุการณ์ได้ทันท่วงที และมักพอพระราชหฤทัยในการไล่เลียงลัทธิต่างๆ จนนักปราชญ์ในสมัยนั้นครั่นคร้าไม่กล้าจะทูลโต้ตอบพระราชปุจฉาได้ ก็ในสมัยนั้นมีพระเถระองค์หนึ่ง ชื่อว่าอัสสคุต อยู่ที่ถ้ำรักขิตะคูหา ณ ป่าหิมพานต์ เมื่อได้ทราบพระเกียรติคุณของพระเจ้ามิลินท์ ดังนั้นจึงประชุมสงฆ์ไต่ถามว่า รูปใดจะสามารถแก้ปัญหาถวายพระเจ้ามิลินท์ได้บ้าง สงฆ์ทุกรูปต่างพากันนิ่ง พระอัสสคุตจึงว่ามีเทพบุตรฉลาดอยู่องค์หนึ่ง ชื่อว่า มหาเสนอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นแล จะเป็นผู้สามารถโต้ตอบกับพระเจ้ามิลินท์ได้ สังฆสมาคมจึงตกลงพร้อมกันขึ้นไปยังเทวโลก เล่าเรื่องและความประสงค์ให้พระอินทร์และมหาเสนเทพบุตรฟังจนตลอด ครั้งอัญเชิญมหาเสนเทพบุตรได้สมประสงค์แล้ว จึงพากันกลับมายังมนุษยโลก แล้วจัดให้พระโรหณะเถระเข้าไปเพาะความนิยมนับถือให้แก่ตระกูลโสนุตตรพราหมณ์ ซึ่งเป็นตระกูลที่มีมหาเสนเทพบุตรจะจุติลงมาเกิด จนตระกูลนั้นเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ฝ่ายมหาเสนเทพบุตร เมื่อรับอัญเชิญจากคณะสงฆ์แล้ว ก็จุติลงมาเกิดในตระกูลโสนุตตรพราหมณ์ ตำบลชังคละคาม ริมป่าหิมพานต์ ได้นามว่านาคเสนกุมาร เมื่อเติบโตขึ้นก็ได้รับการศึกษาศิลปวิทยาจากสำนักครูทั้งหลาย ตลอดจนไตรเพท อันเป็นคัมภีร์สำคัญของพราหมณ์ ก็ได้ศึกษาจนชำนิชำนาญ ครั้นแล้วจึงมารำพึงว่า วิชาเหล่านี้ไม่มีแก่นสารอะไร ก็เกิดความเบื่อหน่าย อยู่มาวันหนึ่ง พระโรหณเถระเข้าไปฉันที่บ้านโสนุตตรพราหมณ์ พอนาคเสนกุมารเห็นก็นึกแปลกทันที จึงเรียนถามว่า ทำไมท่านจึงต้องโกนผม โกนหนวด และต้องนุ่งห่มผ้าเหลือง ครั้นรู้เหตุผลจึงเรียนถามอีกว่า คนเพศเช่นท่านได้รับศึกษาวิชาอะไรบ้าง เมื่อได้รับตอบว่าได้รับศึกษาวิชาอย่างสูงสุดในโลก จึงไปขออนุญาตต่อบิดามารดาบวชเรียนบ้าง ครั้นบวชเป็นสามเณรแล้ว ก็เล่าเรียนพระไตรปิฎกในสำนักพระโรหณเถระ พออายุครบยี่สิบก็บวชเป็นพระภิกษุ ศึกษาต่อไปจนเชี่ยวชาญแตกฉานในพระไตรปิฎก เมื่อพระอัสสคุตรู้ว่าพระนาคเสนเชี่ยวชาญดีแล้ว จึงนำไปหาพระอายุปาละเถระที่สังเขยบริเวณ ใกล้พระราชวังพระเจ้ามิลิน เพื่อจะได้มีโอกาสถวายวิสัชนา พระราชปุจฉาได้ วันหนึ่ง พระเจ้ามิลินตรัสถามเหล่าอมาตย์ว่า เห็นมีใครบ้างซึ่งพอจะโต้ตอบกับเราได้ เหล่าอมาตย์จึงกราบทูลว่า มีพระเถระอยู่รูปหนึ่ง ชื่อว่าอายุปาละ พอจะถวายวิสัชนาแก้ปัญหาของพระองค์ได้ เมื่อทรงทราบดังนั้น ก็เสด็จไปหาพระอายุปาละเถระ ตรัสถามปัญหาแรก พระอายุปาละเถระก็ถวายวิสัชนาให้ทรงสิ้นสงสัยมิได้ ขณะนั้น เทวมันติยะอมาตย์จึงกราบทูลว่า ยังมีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง ชื่อว่านาคเสน เป็นผู้มีปฏิภาณแตกฉานในพระไตรปิฎก พอพระเจ้ามิลินทรงได้ยินนามว่านาคเสน ก็ทรงหวาดพระราชหฤทัย เพราะว่าเมื่อครั้นศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้ามิลินบวชเป็นสามเณรอยู่ในสำนักของพระนาคเสน ซึ่งในครั้นกระนั้น ท่านเป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง วันหนึ่ง พระภิกษุรูปนั้น คือพระนาคเสน กวาดหยากเยื่อกองไว้ แล้วเรียกให้สามเณรมาขน สามเณรแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเสีย ท่านจึงบันดาลโทสะ หยิบเอาไม้กวาดตีสามเณร สามเณรก็จำใจขน ครั้นขนเสร็จแล้ว จึงตั้งความปรารถนาว่า ด้วยผลบุญแห่งการขนหยากเยื่อทิ้งนี้ ชาติต่อไป ขอให้มีเดชศักดานุภาพใหญ่หลวง และขอให้มีปัญญาเฉียบแหลมกว่าชนทั้งปวง พระภิกษุรูปนั้นรู้ว่าสามเณรตั้งสัตยาธิฐานเช่นนั้น จึงปรารถนาบ้างว่า ด้วยเดชแห่งกุศลที่ข้าพเจ้าได้กวาดหยากเยื่อนี้ ชาติต่อไป ขอให้มีปฏิภาณว่องไว สามารถโต้ตอบปัญหาแม้ของสามเณรนี้ได้ เมื่อพระเจ้ามิลินทรงทราบข่าวจากเทวมันติยะอมาตย์ดังนั้น จึงเสด็จไปหาพระนาคเสนยังที่อยู่